เช้าวันนี้นะเล็กก็พาเดินชมดอกไม้ในสวนกันนะ บรรยากาศยามเช้า อันนี้คือต้น ลีลาวดีหรือว่าลั่นทมนะ แต่ทางประเทศลาวนะประเทศเพื่อนบ้านของเราจะจะเรียกว่า ดอกจำปาครับผม ก็ถือว่าเป็นไม้หอมที่ มีดอกสวยงาม
ช่องจินตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดอกก็จะเป็นพุ่มแบบนี้แหละ บานกันทุกเช้า สวยมากๆเลย กลิ่นหอมแบบ สดชื่นฮะ เช้าๆได้เดินดมกลิ่นดอกไม้เนี่ย มีความสุขฮะ สำหรับต้นนี้ก็โหให้ดอกกันทั้งปีเลยฮะนะ ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนนะ ก็จะได้ เห็นดอกตลอดนั่นเลยก็ถ่ายให้ชมตลอดเลยฮะนะ บรรยากาศวันนี้มันก็จะแตกต่างจากวันก่อนๆเพราะว่ามันจะมี ใบแทรกด้วยนะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีเริ่มมีใบออกมาแล้ว แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็จะทิ้งใบหมด แล้วก็ออกดอก ผมใต้ต้นของเขาก็จะมี ดอกไม้มันร่วงเป็น ปูพรมไปเลยฮะ สวยงามฮะเนี่ย เนี่ยเดินเข้ามาใต้ร่มเขาเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอม เพลินดีฮะ เนี่ย เรามองผ่านเข้าไปโอ้โหกิ่งก้านสาขาของเขาเนี่ย สวยงามฮะ ดูบนพื้นนะ เรามาชมดอกกันใกล้ๆฮะนะ เนี่ย สวยงามมากๆเลย ส่วนดอกตูมฮะ ดอกเขาก็จะบิดเป็นเกลียวนะ สวยงาม เนี่ยใครที่อยากจะหา ไม้ประดับที่มีดอกหอมและมีดอกทั้งปีนะ ดอกลีลาวดีหรือว่าจำปาเนี่ยก็น่าสนใจฮะ แต่ว่าก็ต้องขยันกวาดกันนิดนึง ไม่ว่าจะใบร่วงดอกร่วงนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องทิศในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ